ดีพี่น้อง ตอนนี้นี่ก็มาเอาเครื่องอยู่บ้านเพิ่นกู้เนาะพี่น้องอ่าอยู่ฝั่งไทยเพิ่นผากมาให้เนาะ <laughs> นี่ ได้เครื่องมาแล้วก็สิได้ก็โดนเติมเนาะเพราะว่ามาแล้วเขาเจ้าบ่อยู่เรือนเนาะนางขาเขาเจ้าก็เลิกเลย
เลาะไปเลาะมา
เดี๋ยวนี้สิเมื่อเปิดอยู่เรือนเนาะพี่น้องเดี๋ยวหาไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ <laughs> ก็ว่าเจ้าแค่สิถือไว้เนาะ <laughs> คำบ่อยากถือแหละครับและตอนนี้ก็มาฮอดเรือนเลยเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิมาแกะกล่องเลยมาเบิ่งนำกันเนาะว่ามีหยัง ล่มขนาดนั้นมื้อนี้
จนสิปลิว
ล่มแห้งว่าจังหวะอะไรลูกเอาเดี๋ยวนี้ลูก
เปิดมาเปิด เปิดนะภาพกันเปิดกลางลม อืมเอามีดก็ปาด
ฮะ
โอ้มาม่าเยอะมาก
มาม่ามีแต่มาม่าเสียง
มาม่าสามห่อ
มาม่าไหมพี่น้องนี่ก็มาม่าอิหยังอันนี้ฮะ
น้ำ บิ๊กอยากกินน้ำโค้กนี่บ่จ๊ะกันน้อยๆเนาะเป็นตาแพง
ดอกไผ่
ลองมันปิวเด้ออีหยังน่ะเปิดเบิ่งดู
อย่าพูดนะ
โทรศัพท์บ่จ๊ะ
เอาแม่ใช่นี่โอ้ยโทรศัพท์ยังเนาะเดี๋ยวนี้เนาะมันบ่ได้นักใช้จะความเห็นล่ะ
เนาะ
ค้ำค้ำไข่ไหม
เดี๋ยวมันตกใส่หลอไพ่นะ
ผักหรือตรงยางอันนี้
มันพวกคนส่งที่เขาแพ็คนะ
<laughs> รุ่นปานไปสร้างงานนี่เด้
ไม่ยังเออมาคือเมาส์นี่
อ่าตัวแบบว่าใส่อันนั้นนะ
สัมผัส
อืม
เมาส์เมาส์มือ
คลิกไปคลิกมาเลยเด้
อ่ะโอ้เบิ่งดูแกะมาเบิ่งดูสีหยังสีดำอะเมาส์
<laughs> สิโซเข้าไปคือกันว่าอยากเข้าไปก่อนน้ำส้ม <laughs> น้ำส้มเลยสิ
น้ำบิ๊ก
จะเป็นยังอันนี้ยาสีฟันเนาะ
อืมยาสีฟัน
ไปกัน
เอาไว้ใส่เอาไว้ใส่
เออถุงยาง
ผ้าห่มวะน่ะ
คือยังเลยนี่เดกล่องมาเนาะ
อืมเรียกกล่องอันนั้นกล่องเบิ่ง YouTube บ่เอาลงอยู่นี่เลยได้บ่
อืม YouTube เสื่อมเสื่อมเสียกับโทรทัศน์นะดิ
อืม
เบิ่ง YouTube ในโทรทัศน์
เอาลงน่ะก็บ่ถือหรอกมัน พี่ซบเข้ามาในทางหลังพี่ แกะก่อน เออ นี่เอานี่มันมาซบนี่
อืม ลืมเบิ่ง ลืมเบิ่งแล้วพี่น้อง
นะตอนนี้ได้เครื่องลายเลย
แกแล้วอันนี้เอาไปที่ เว
กาแฟ
เดี๋ยวโอวัลติน
ยังนะท้ายสามบ่
ก็
ท้ายต่อกับอัน
ก็ยัง
โทรทัศน์
ต้อง คือลายสายใช่เนาะ
ขนมเพชร
ขนมเพชร
ขนมเพชรขนมปลาหมึก
มันประเภทดอกนี่นะ
เพชรทะเล
มันบ่ได้มีดอก คือหยัง
แม่ต่อยังมาจากกาแฟ
นี่ <laughs> มันบ่ได้แม่นถูกอะ
หึ
มันบ่แม่นกาแฟกาแฟอีหยังไง
นี่นี่นี่ เดี๋ยวกินเด้อยำวุ้นเส้น มาม่ามาม่าเพชรเลยนะ
ดอกมาม่าพี่น้อง อ๋อเพชรบ่
อืมมาม่าเพชรโอ้ผ้าห่ม
เอาอม
ส่งไปสมโพธิ
อุ่นได้แล้วเอาไปส่งขวดเด้ เอออุ่นอุ่นเบิ่งแพนะ
อยาก อยากเกออกแต่ทงเด้อ
เออบายเบิ่งซื่อๆนะอุ่นมาเลย
เฮ้ยมาหน่อยตัวนี้เพิ่นมาครบ
คือคือกันแหละกาแฟตัวอยู่ในเฮือน
อืม
ก็สิได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเสียง เก็บลงที่ต่อ
เนาะอันยังสนี่นะพวกเอาขึ้นมาเบิ่งดู
ใช่ใช่
เกาะนี่ไหน
ก็ยังสายสายยางสายพานอิหยังแบบเนี้ย
อ่า
คือคือเนาะแบบต่อ นี่ก็ได้มาม่านะพี่น้อง มีแต่แนวกินเครื่องกินแล้วก็เครื่องใช้ นี่ก็ขอขอบคุณอ้ายฝั่งไทยเนาะเพิ่นมาประสงค์ออกนามเนาะ <laughs> เพิ่นฝากมาให้เรื่อยๆเนาะพี่น้อง ขอขอบคุณหลายๆเด้อที่ฝากเครื่องมาให้ ลงมา มาถ่ายไปได้
ย่อเขาในเฮือนเนาะ
เออว่าดีกว่ามาดีกว่า
<coughs> โอ้ยย่อไว้อยู่บ่
ไปใช้เงินไป
ตอนนี้ก็ดีใจแฮงเนาะ
เอาเบิ่งใหม่ เปิดมา
ต้องเบิ่งใหม่
เอาเขับมาในเนาะพี่น้องมาลม อุ้ย
มายังแต่ ลองใส่เบิ่งเด้อ
ขนมมีห่อเดียว
ขนมเพชร
แล้วมาซีแบบ
โอ้ย
ใส่หยังใส่อันนี้นะ ไม่ได้อยากทาน
ขนมปลาหมึกเพชรอะไรนะตะกี้น่ะมักกินได้เนี่ยกินบ่ได้
อืมเผ็ด อืม อืมเผ็ดเลยในปาก
เออ
แซ่บ
แบบแบบกันกับนี่ค่ะแต่มันเผ็ด อิหยัง คุณคูณ
ตาสีแซ่บอยู่เนาะ
อิหยังนะ
มีเลยแม่นบ่
อ่านมึงด้วยนี่น้ำยัง น้ำซุปนี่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 
ไม่ใช่ น้ำซุปซาบู
อืมชาบู
เห็ดอิหยัง
รสเผ็ดรสเห็ด
อืมไม่เห็ดเผ็ดดอกเห็ด
อืม ก็มีกาแฟ
คืออิหยังอันนี้นะ สายโถนะบ่
บ่แม่นดอก
สายหยังวะ บ่ฮู้
ต้องถามแล้วเนาะอันนี้มาม่าเผ็ดเลยนะ เอออันนี้มีสองแบบ
อืม
แบบรสตำยำกุ้ง เอออยากคือมาม่าอะไรอันนี้นะ
อันนี้นะ เม็ดเลเม็ดแรง ลักบ่
เม็กแมงลัก
คือหยังเด้ทางเทิงถั่วอย่างนั้น
ถั่วและธัญพืช แมงลักนะอยากคืองาบ่อันยังว่าเห็นกระเจ้าอันนั้นอยู่ได้ กินเลยบ่จังนี่วิธีที่เขาก็เจ้าก็บอกวิธีนั่นนั่นได้
โอ้ โหมาใส่เบิ่งดู
ปลูกก็จะ ใช้เบิ่งดูมีหยังกล่องมีสายสาก ได้คู่มือมันนะเอาคู่มือนะมาเบิ่ง
ลองบ่
ลองเบิ่งดู
สิลองบ่สิลองถึงทางวะ
ลองพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งแต่ว่า
เบิ่งสองเจ้าของอะ
ตอนนี้เขียนบ่เป็น ยังบ่ต้องอ่านคู่มือมันก่อนเนาะ
ตอนนี้ใช้ถุงยางซ้ายนะกับบักลายๆนะ
คู่มือมันก่อน
ไม่ใช่ บ่